วันนี้ฮะอันนี้แบบแบบว่าแต่ก็ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากนะเจนนี่คิดถึงครับคิดถึงครับ สบายดีฮะ พันปือบ้าง
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นที่จะได้เจอ
ขอบคุณครับ
เจเจมี่บี้นะคะดีใจที่ได้เจอเจมี่บี้ค่ะ
วันนี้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 ดีใจนะที่ได้มากับน้องเจมีไนน์ครับ
ค่ะอุ้ย
น้องนะหล่อมาก คือนี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้เจอน้องครับ
ค่ะ
หล่อสุดๆนะฮะคือเดี๋ยวถ้าน้องมาเดี๋ยวพี่ไป โอเค นี่วันนี้วันนี้มีอะไรพิเศษมาบอกทุกคนด้วยนะ
ใคร มีอะไรคะ
วันนี้เนี่ยทุกคนเห็นหรือยังว่า เฉินเจ๋อหยวนเป็นพรีเซนเตอร์ brand ambassador ของเถ้าแก่น้อยครับผม
พี่รู้ไหมว่าดาราจีนคนเดียวที่หนูชอบที่หนูรักคือเฉินเจ๋อหยวน
จริงหรือเปล่าคะ
จริงเป็นคนเดียวในประเทศที่หนูรู้จักหนูดูแบบว่ารักนี้หัวใจมีจองดูเป็นสิบรอบเลย
เฮ้ย เล่นกับน้องเจ้าลูซือ
เรารู้สึก
โหน่ารักมากแล้ววันนี้
ค่ะ
น้องเฉินเขามีของมาฝากพี่เจนนี่ด้วยนะ นี่นะครับวันนี้ขอนี้เป็นตัวแทนของเฉินเจ๋อหยวนนะฮะ今天我拿给เจนนี่姐姐了来
ขอบคุณค่ะ
เจนนี่นะครับ ในนี้นะครับนี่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 ครับนี่นะครับพิเศษนะในไทยตอนนี้ยังไม่มีเนาะน้องเจนนี่เป็นคนแรกที่ได้นะครับ
โอ้ my god ขอบคุณค่ะหนูมีอะไรจะบอกไหมคะ
ค่ะ
เฉินเจ๋อหยวน我爱你
เอาแล้วพี่ๆล่ะฮะ
วอไอบี้
เออ ดีครับดีครับนี่เขาตั้งใจมาฝากนะฮะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะอุ๊ย เพราะว่าเหมือนเท่าแก่น้อยเขาก็จีบจีบเจนเป็นพรีเซนเตอร์นี่เจนจะได้เป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์เดียวกับเฉินอย่างเงี้ยเหรอ
ถูกต้องโอ้โหคิดดูถ้ามีวันหนึ่งได้เจนนี่แบบ ได้สมมุตินะสมมุติผมไม่แน่ใจฮะอืม น่าจะ
สมมุติพี่ในหัวใจหนูจะหล่นลงมาที่พื้นแล้วตอนนี้
สมมุติว่าเป็นเจ้าลู่ซืออะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
嗨，
你好
你好，
เจนนี่ต้องอย่างนี้นะ你好哲远
你好，哲远。
เสียงเป็นไรก่อน你好哲远你好可爱
你好可爱，
我好喜欢你
我还喜欢你。
เออ นะฮะ เป็นไงทุกคน
ค่ะไม่คอมเมนต์รัวมากเจมีไนน์ขอบคุณค่ะ
ทุกคนเข้ามาดูเยอะมากนะหวังว่าจะมีคนที่เข้ามาดูพี่บี้ด้วยนะฮะขอบคุณทุกคนนะฮะ น้องเจมีไนน์โอ้ตัวจริง
แล้วดูหน้าน้อง โอ้
หล่อมาก หล่อมากนะครับนี่ผมนัดกับน้องจะไปตีกอล์ฟกับน้องนะครับ ผมนี่ชอบตีกอล์ฟมากได้ตีกอล์ฟกับน้องเจมีไนน์เดี๋ยวผมจะ สอนน้องว่าสวิงฮึฮึฮึใช่ไหมน้องยูจินค่ะ คิดถึงลูกเลยพี่คิดถึงลูกเลยครับ
อ่ะพร้อมไหมคะส่งเพลงให้น้องเลยป่ะคะ
เพลงอะไรดีฮะ
ไม่รู้ของน้องเนาะส่งมาเลย
อ๋อผมปล่อยเพลงไปครับผม
มาโอ้เจมีไนน์เชิญครับร้องเพลงน้องหน่อยได้ไหมครับ
เฮ้ย เฮ้ยเขินจังเลย
โอ้โห
อันนี้คืออันนี้ผมเข้าได้เลยใช่ไหมครับ
เข้ามาเข้ามาเลยครับโอ้โหทุกคนมาแล้ว
โอเคโอเค
เสียงอยู่ไหนเสียง
โอ้โห
สวัสดีครับผม
มาอย่างกับเจ้าชายครับ
โอ้ยตายแล้ว พี่
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
พี่พี่หล่อมากครับ ขอบคุณมากครับ
เอ้ ย เพราะมาก
เฮ้ยผมครับเฮ้ยเฮ้ยตื่นเต้นเอาดูนะ
เป็น ไงที่เรา รักกัน
Yeah
มันจะเปลี่ยนอะไรไปแค่ไหน
นึกไม่ออกว่าฉันโชคดีเท่าไรแต่เธอก็รู้สึกเหมือนกัน
เอ้ย
มันคงดีที่สุดเลยไหม เธอ ที่เราได้อยู่เคียงข้างกันอย่างนี้ตรงนี้ไปตลอด ไม่ต้องหวั่นอะไร แค่ทำให้ฉันไว้ความรักของฉันจะเป็น ของเธอ
เพลงใหม่เพราะมากเลย
ขอบคุณครับผม
ปล่อยไปกี่วันแล้วครับ
เอ่อประมาณสี่วันครับผม
โอ้โห ชื่อเพลงว่า
What if ครับผม What if
What If เพราะมาก
เป็น เพลงแรกที่ผมแต่งเองครับผม
แต่งให้ใครหรือเปล่าครับ
อุ้ย
ไม่มีใช่ไหม
ก็ไม่ไม่ไม่เฉพาะเจาะจงแต่งให้คนที่ยังมีความรักอยู่แล้วกันอ่า
โอเค โอเคใครที่เป็นแฟนๆของน้องเจมีไนน์นะ เข้าไปฟังนะฮะ
ครับผม
แค่ search ว่า What If
Yes
เพราะมาก
ขอบคุณมากครับ
好听好听好好听เชิญนั่งครับเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ
โอ้
นั่งข้างหน้า
หนูนั่งเลย พี่เคยมาแล้ว
เฮ้ย
ฮะ
นั่งสองคนเหรอ
นั่งสองคนเพื่อ